วันนี้เรามาเที่ยวปราสาทพนมรุ้งจำลองนะครับ สนามไอโมบายบุรีรัมย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวยมาก
แล้วไปเบิ่งข้างหน้า
เดี๋ยวเราจะเอาไปลง YouTube นะครับ นี่ปราสาทพนมรุ้งจำลองนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้า
เนี่ยเผื่อใครยังไม่เคยมานะครับ อันนี้เป็น เป็นปราสาทจำลองนะครับ แค่ทางเดินเข้าก็เหมือนแล้วครับ ไฟสวยมาก ก่อนเข้างานก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ นี่ อันนี้เป็นปราสาทจำลองนะครับ ก็เหมือนจริงครับ
ยาสะดุดเอง อุ้ย
นี่มีผู้คนมาเที่ยว
อยากขึ้น
นี่นะครับ เราจะให้ดูนะครับ นี่เป็นปราสาทจำลองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมท่านในด้านในกันนะครับ ว้าว ไฟเปลี่ยนสีด้วยครับ ปราสาทจำลอง ด้านในก็เป็นสนามช้างนะครับ สนามแข่งรถ แล้วก็มีผู้คนมาเที่ยวมากมาย ที่นี่บุรีรัมย์นะครับ
พอแล้ว
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ
พอแล้ว
เขาให้เข้าข้างในได้เปล่า
พอได้
ไปชมด้านในกันดีกว่า
ไป
ข้างในกับมือแต่แน่ไปเห็นอย่าง
โอ้ไม่ไปเหรอ เดี๋ยว ให้ดูสักหน่อย
ไป
ห้ามจับอะไรนะครับ ห้ามจับนะ โอ้โห นี่เหมือนจริงเลยครับ ก็จะต้องทะลุนะครับ
ดูเหมือนกันหรือเปล่าพ่อ
เอ้า พอแล้ว พ่อเข้ามาถ่ายเฉยๆ ไป เราไปกัน ก็เดี๋ยวฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมอื่นให้ดูครับ
อยากเข้าไปลึกๆเลยอ่ะ
ครับ โอเค บ๊ายบาย